สวัสดีครับหมอนิกนะครับวันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ เจ็ด เหตุผลสำคัญนะครับที่คุณไม่ควรฉีดฟิลเลอร์ อย่างแรกเลยนะครับสำคัญเลยถ้ายังไม่ดูคลิปนี้จนจบนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจฉีดฟิลเลอร์นะครับครับข้อหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งฉีดฟิลเลอร์นะครับถ้าคุณยังไม่รู้ว่าฟิลเลอร์คืออะไรนะครับฟิลเลอร์ที่ผมพูดถึงหมายถึงฟิลเลอร์ที่ผ่าน อย.นะครับแล้วฉีดได้อย่างปลอดภัยนะครับก็คือเป็นฟิลเลอร์แท้ที่ทำมาจาก hyaluronic acid นะครับซึ่งสารประกอบพวกนี้นะครับอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วร่างกายสามารถสังเคราะห์ได้นะครับอยู่ในส่วนประกอบของผิวกระดูกอ่อนหรือว่าน้ำไขข้อนะครับเป็นส่วนประกอบของคอลลาเจนนะครับซึ่งร่างกายเราสามารถสร้างเอนไซม์เอนไซม์พวกนี้มาสลายตัวฟิลเลอร์ได้นะครับซึ่งปลอดภัยกับร่างกายนะครับแล้วก็ไม่ตกค้างระยะยาวครับข้อสองนะครับถ้าคุณยังไม่รู้ความเสี่ยงนะครับหรือว่าผลข้างเคียงในการฉีดฟิลเลอร์คืออะไรนะครับอย่าเพิ่งฉีดเนาะต้องบอกว่าฟิลเลอร์ทุกทุกหัตถการนะครับมีความเสี่ยงที่จะเกิดความเสี่ยงร้ายแรงได้เช่นตาบอดหรือว่าแบบเกิดการแบบอักเสบอะไรอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่าความเสี่ยงพวกนี้จะลดไปตามคุณภาพของฟิลเลอร์และความเชี่ยวชาญของแพทย์ที่ฉีดนะครับฟิลเลอร์เป็นยาเฉพาะพิเศษที่ไว้ฉีดห้ามเข้าเส้นเลือดนะครับก็คือแนะนำว่าฉีดภายใต้การดูแลของสถานพยาบาลและก็แพทย์ที่ชำนาญนะครับก็จะปลอดภัยนะครับผมข้อที่สามนะครับอย่าเพิ่งฉีดฟิลเลอร์นะครับถ้าคลินิกที่คุณจะฉีดนะครับไม่สามารถตรวจสอบได้ไม่รู้ว่าใช้ฟิลเลอร์ยี่ห้ออะไรไม่รู้ว่าใช้ตัวไหนนะครับปัจจุบันนะครับการตรวจสอบฟิลเลอร์เนี่ยทำได้ง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อนมากๆแล้วนะครับอย่างเช่นฟิลเลอร์ของ Restylane เนี่ยก็จะมีสติกเกอร์นะครับ คิว อาร์ code แล้วก็เลขเขาเรียกว่าพวกแบบวันหมดอายุเลขล็อตต่างๆสามารถเช็คได้ง่ายๆเลยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเช็คยากกว่านี้ปัจจุบันก็จะมีแอปอย่างเช่นแอปตัว Easy Tracker เนี่ยนะครับอย่างแอปตัวนี้ นะครับก็คือสามารถถ่ายสแกนดูได้นะครับอย่างที่คลินิกนะครับก็จะสอนคนไข้นะครับโหลดแอปแล้วก็สแกนให้ดูทุกๆเคสเลยนะครับแล้วข้อสี่นะครับอย่าเพิ่งฉีดฟิลเลอร์ถ้าคุณไม่รู้ว่าปัญหาของคุณคืออะไรแล้วจำเป็นต้องแก้ไขด้วยฟิลเลอร์หรือเปล่านะครับแนะนำว่าปรึกษาหมอก่อนนะครับว่าเออเรามีปัญหาตรงนี้ตรงนี้นะฟิลเลอร์นะครับเป็นยาที่ดีนะครับแล้วก็ฉีดเห็นผลดีนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้สำหรับทุกๆอย่างนะครับก็แก้ไขในบางปัญหาเหมือนเหมือนกันนะครับเช่นมีปัญหาร่องตรงนู้นตรงนี้นะครับควรจะแก้ไขด้วยฟิลเลอร์ไหมแนะนำว่าปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับจะได้ดีไซน์การปรับรูปหน้าแล้วก็ออกแบบการรักษาให้ตอบโจทย์กับปัญหาของคุณนะครับจะได้แบบไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์เปลืองเงินหลายหมื่นนะครับแล้วก็ไปแก้ปัญหาจุดที่เราไม่ได้กังวลหรือว่าใบหน้าเราไม่มีปัญหาตรงในส่วนนี้นะครับข้อห้านะครับก็คืออย่าฉีดฟิลเลอร์นะครับถ้ามันเยอะเกินไปคือคนไข้หลายๆคนเนี่ยฉีดฟิลเลอร์แล้วรู้สึกว่าเออสวยขึ้นดีขึ้นนะครับก็ติดใจไงเขาเรียกว่าแบบอยากจะไปฉีดฟิลเลอร์อีกนะครับแล้วก็หรือบางทีบางที่คลินิกนะครับเขาขายเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพคือไม่ได้แบบดีไซน์เรื่องของความเหมาะสมกับใบหน้าเรานะครับก็อัดฟิลเลอร์ไปเยอะๆนะครับแล้วฟิลเลอร์มันบวมหน้าบวมมากขึ้นอะไรเงี้ยก็จะแนะนำว่าทุกๆคนเนี่ยฉีดให้เป็นธรรมชาตินะครับหน้าของเราเองแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าฉีดเยอะเกินไปนะครับฉีดถี่เกินไปฟิลเลอร์มันจะกลายเป็นแบบ overfill syndrome นะครับอย่างเดี๋ยวดูรูปหมอแล้วกันถ้าฉีดเยอะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้อหกนะครับก็คืออย่าฉีดฟิลเลอร์นะครับถ้าสมมุติเลือกเนื้อไม่เหมาะสมกับปัญหา อันนี้ก็จะย้อนกลับไปในข้อก่อนหน้านี้นะครับว่าปัญหาเราต้องแก้ไขด้วยการรักษาแบบไหนหมอที่มีความชำนาญก็จะเลือกเนื้อฟิลเลอร์ดีครับในการรักษาปัญหาเราได้ตอบโจทย์มากขึ้นแต่ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับคนไข้เนี่ยเคยมาปรึกษาครับคือฉีดฟิลเลอร์มาแบบเยอะมากๆเลยแต่รู้สึกไม่เห็นผลเลยนะครับสาเหตุเพราะอะไรอย่างเช่นถ้าเราเลือกฟิลเลอร์แบบเนื้อนิ่มๆมากๆนะครับมาฉีดคางนะครับอันนี้อย่างเช่นเอาตัวเนี้ย Restylane ตัวนี้นะครับมาฉีดตะคางเนี่ยฉีดไปสิบซีซีนะครับก็ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นรูปไอ้อย่างคางจะแบะแล้วก็เปลืองเงินฟรีด้วยนะครับข้อเจ็ดนะครับคืออย่าฉีดฟิลเลอร์นะครับหนึ่งถ้าไม่ได้ฉีดกับแพทย์เลยแล้วต้องเป็นแพทย์ที่มีความชำนาญแล้วก็มีความมีประสบการณ์นะครับเพราะว่าฟิลเลอร์เนี่ยไม่ได้ฉีดใครก็ได้มีคนไข้หลายๆคนไปฉีดกับหมอกระเป๋ามานะครับแล้วก็มีปัญหาเยอะแยะหรือบางทีฉีดกับหมอกระเป๋าเนี่ยได้ฟิลเลอร์ปลอมมาฟิลเลอร์ไม่สลายก็มีเยอะแยะนะครับอ่ารวมถึงแต่แพทย์ที่ขาดความชำนาญนะครับก็อาจจะฉีดฟิลเลอร์ออกมาเนี่ยไม่สวยเปลืองหรือว่าอาจจะมีปัญหาได้มากกว่านะครับยังไงก็ถ้าไม่มั่นใจนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจในการฉีดฟิลเลอร์นะครับก็ลองปรึกษาอะไรต่างๆดูหลายๆที่นะครับดูรีวิวเยอะๆนะครับ